องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานไปทอดถวายณวัดสระแก้วพระอารามหลวงจังหวัดสระแก้ว วันนี้เวลา สิบนาฬิกา นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเป็นประธานในพิธีเชิญผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานผ้าพระกฐินแก่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเชิญไปทอดถวายแด่พระสงฆ์จำพรรษาถ้วนไตรมาสณวัดสระแก้วพระอารามหลวงอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วโดยมีกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชแพทย์และบุคลากรโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่งผู้บริหารและเจ้าหน้าที่กระทรวงสาธารณสุขและผู้มีจิตศรัทธาร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก สำหรับวัดสระแก้วเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญได้รับการยกย่องว่าเป็นวัดพัฒนาตัวอย่างดีเด่นสำนักเรียนดีเด่นเป็นโรงเรียนปริยัติปริยัติธรรมของอำเภอเมืองสระแก้วปัจจุบันเป็นศูนย์หลักสูตรประกาศนียบัตรบริหารกิจการคณะสงฆ์ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยมีพระสังฆาธิการที่ศึกษาอยู่จำนวน สี่สิบ รูปมีพระวัชระธรรมภานีดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส นอกจากนี้ภายในวัดสระแก้วมีวิหารหลวงพ่อทองเป็นวิหารทรงไทยภายในประดิษฐานพระรูปหล่อของหลวงพ่อทองหรือพระครูรัตนสราธิคุณอดีตเจ้าอาวาสวัดสระแก้วที่ชาวสระแก้วให้ความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก อันหนึ่งในวันเดียวกันนี้เวลา แปดนาฬิกา ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้ว นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเป็นประธานในพิธีมอบเข็มเครื่องหมายตอบแทนและมอบโล่เชิดชูเกียรติแก่กรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาที่ปฏิบัติงานยาวนานจำนวนเก้ารายแก่ผู้สนับสนุนโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วและมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสาขาสระแก้วจำนวนแปดรายเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่สนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในชนบทห่างไกลให้ได้รับบริการทางการแพทย์อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม
ณ อาคารพวงชมพู ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสระแก้ว ดรพัชรี สาลาสิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม แก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในจังหวัดสระแก้ว จำนวน หนึ่งร้อยสาม ทุน ทุนละ ห้าพัน บาท โดยศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดสระแก้ว นำผู้ปกครองเด็กออทิสติกและเด็กผู้พิการ เข้ารับทุนการศึกษาจากพระรูปของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี สืบด้วยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีที่ทรงเข้าใจในฐานะพระมารดาที่ดูแลเอาใจใส่และพัฒนาการเรียนรู้ของพระโอรสอย่างใกล้ชิดจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นเงินทุนเริ่มสำหรับจดทะเบียนก่อตั้งมูลนิธิคุณพุ่มเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงคุณพุ่มพระโอรสในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีและทรงมีพระเมตตาประทานทุนให้เด็กที่เรียนในระบบเด็กที่ขาดโอกาสเรียนเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษประเภทออทิสติกสติปัญญาและเด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ซึ่งมีฐานะยากจนเพื่อการดำรงชีวิตต่อไป นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดโครงการ Kick Off สานพลังความร่วมมือเพื่อป้องกันการค้ามนุษย์และยกระดับสิทธิแรงงานสู่การเติบโตเศรษฐกิจไทยที่ยั่งยืนโดยมีดร.พัชรีสาลาสินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วผู้แทนสหภาพยุโรปผู้แทนจากรัฐบาลสวีเดนผู้แทนองค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานผู้แทนโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและเครือข่ายแรงงานเข้าร่วมแสดงพลังความร่วมมือการจัดกิจกรรม Kick Off ครั้งนี้เป็นการรวมพลังของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนและภาคประชาสังคมเพื่อสร้างความตระหนักรู้และขับเคลื่อนมาตรฐานการคุ้มครองแรงงานไทยให้ได้รับสิทธิตามกฎหมายลดการใช้แรงงานเด็กและแรงงานบังคับพร้อมยกระดับแรงงานไทยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและได้รับการยอมรับในระดับสากลจากนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมคณะได้ลงพื้นที่อำเภออรัญญประเทศเพื่อเยี่ยมเยียนและให้กำลังใจผู้ประกันตนจำนวนสามรายซึ่งทั้งหมดเป็นผู้ทุพพลภาพการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นการติดตามการให้ความช่วยเหลือและดูแลสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนอย่างใกล้ชิดพร้อมรับฟังปัญหาและความต้องการเพื่อให้สามารถกำหนดแนวทางช่วยเหลือได้อย่างเหมาะสม ที่อาคารโดมอเนกประสงค์และหอประชุมใหญ่ชั้นหนึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้วกระทรวงแรงงานร่วมกับหน่วยงานในสังกัดจัดงานมหกรรมยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานอิสระเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนจังหวัดสระแก้วอย่างยิ่งใหญ่โดยมีนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยดร.พัชรีสาลาสินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาคีภาครัฐเอกชนและประชาชนเข้าร่วมภายในงานมีบูธกิจกรรมกว่า สี่สิบ บูธบริการโซนฝึกอาชีพซึ่งประชาชนต่อคิวเข้าร่วมกิจกรรมอาชีพต่างๆเช่นการทำขนมไทยงานอาหารงานดอกไม้ประดิษฐ์งานแฮนด์เมดและทักษะงานช่างพื้นฐานซึ่งสามารถนำไปต่อยอดสร้างรายได้เพิ่มได้ทันทีขณะเดียวกันยังช่วยเปิดโอกาสให้แรงงานอิสระเข้าถึงข้อมูลรัฐได้ง่ายขึ้นโดยทักษะอาชีพใหม่มีช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มและได้รับบริการด้านแรงงานครบจบในที่เดียวถือเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อชุมชนและเศรษฐกิจฐานรากในจังหวัดสระแก้ว จังหวัดสระแก้วเชิญชวนประชาชนร่วมส่งความสุขในเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วยการเลือกซื้อของขวัญของฝากจากผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปของจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นของดีมีคุณภาพผลิตด้วยภูมิปัญญาและความตั้งใจของคนในท้องถิ่นจังหวัดสระแก้วในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกท่านร่วมส่งต่อความสุขด้วยของขวัญของฝากจากผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปของจังหวัดสระแก้วเพื่อช่วยสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เติบโตอย่างยั่งยืนผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดสระแก้วสามารถเลือกซื้อสินค้าโอท็อปได้ที่ตลาดนัดโอท็อปในแต่ละอำเภอร้านโอท็อปจังหวัดสระแก้วหรือผ่านช่องทางออนไลน์ของผู้ประกอบการ ดร.พัชรี สาลาสินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานเปิดงานธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนจังหวัดสระแก้วโครงการธงฟ้าเยียวยาและกระตุ้นเศรษฐกิจชายแดนเพื่อบรรเทาค่าครองชีพให้แก่ประชาชนและสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนและผู้ผลิตสินค้าในพื้นที่ภายในงานมีการจำหน่ายสินค้าธงฟ้าและสินค้าอุปโภคบริโภคราคาประหยัดกว่า หนึ่งพัน รายการลดราคาสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้าชุมชนสินค้าโอท็อปและสินค้าจากผู้ประกอบการรายย่อยที่ได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมารวมกว่า หนึ่งร้อย คูหา ที่มูลนิธิสว่างสระแก้วธรรมสถานอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วมูลนิธิปอเต็กตึงจัดพิธีมอบจักรยานในโครงการจักรยานเพื่อน้องสัญจรโดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนายทรงศักดิ์มหาศักดิ์สิริประธานมูลนิธิสว่างสระแก้วธรรมสถานและคณะกรรมการมูลนิธิผู้บริหารสถานศึกษาครูและนักเรียนจากหลายพื้นที่ร่วมเป็นสักขีพยานโดยในปีนี้มูลนิธิปอเต็กตึงได้มอบจักรยานจำนวนหนึ่งร้อยคันทั้งขนาด ยี่สิบ และ ยี่สิบสี่ นิ้วพร้อมอุปกรณ์กีฬาอีก ห้า ชุด นางนีฟ คอริเออร์ สมิธผู้นำโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยและคณะได้เข้าพบผู้บริหารจังหวัดสระแก้วนำโดยดร.พัชรี สาลาสินรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมหารือแนวทางการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในระดับพื้นที่จังหวัดสระแก้วโดยการหารือในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลด้านการบริหารจัดการการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดสระแก้วตลอดจนร่วมกำหนดแนวทางความร่วมมือในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้สอดคล้องกับหลักการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ